บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทยซุปเปอร์ลิสแลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้ง คุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจ มั่นใจซุปเปอร์ลิสสีส้มเท่านั้น โรงแรมถาวรปาล์มบีชรีสอร์ทขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ
ตอนนี้พี่ตู่ก็จะพาน้องมะเหมี่ยวมาสู่ห้องท้องพระโรง
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องโถงที่สวยที่สุดในตึกหลังนี้ ในสมัยก่อนนั้นเขาใช้ในการจัดงานสโมสรสันนิบาต
อ๋อ
ถ้าใครที่เป็นโสดมาอยู่ในห้องเนี้ยขอให้หลับตาแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็เพื่อที่จะได้พบเนื้อคู่ ขอให้เป็นเนื้อคู่ที่ดีนะคะ รักเราจริงแล้วก็รักกันนานๆ ถ้าใครที่สมรสแล้วก็ให้ชีวิตสมรสราบรื่น
ค่ะ ราบรื่นก็คือโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ค่ะ รักกันตราบนิรันดรทีนี้มาไฮไลท์ของตึกหลังนี้
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องใช้ตรวจรักษาแล้วก็ขายยาแพทย์แผนไทยทั้งหมดเลย
อ๋อ เป็นแพทย์แผนไทยเหรอคะ
ตรงนี้เราเก็บสะสมนะคะ แล้วก็ไว้ให้กับประชาชนได้เข้ามาศึกษากัน ตรงนี้น้องมะเหมี่ยวสามารถที่จะเปิดลิ้นชักดูได้
ค่ะ
ในแต่ละลิ้นชักเนี่ยก็จะมีสรรพคุณของสมุนไพรเขียนเอาไว้
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าความมหัศจรรย์ของสมุนไพรไทยจะแบบแทบทุกอย่างเลยแบบเป็นยาหมดเลย
ใช่ค่ะ เราใช้ได้ตั้งแต่ต้นเนาะคือต้นรากใบดอกเก็บทุกส่วนของเขาเราเก็บมาใช้ได้หมดเลย
ทุกส่วนเลยเหรอ สุดยอด
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ตรวจรักษานะคะ เราเรียกว่าเป็นร้านขายยาไทย
โอ้
หรือร้านพงเงินโอสถ ผู้ที่ทำการดูแลรักษาคนไข้
ค่ะ
น้องๆจบทางด้านการแพทย์แผนไทย เป็นระดับปริญญาตรีนะคะ
อ๋อ
พี่ตู่จะพาน้องมะเหมี่ยวนะคะ ได้ขึ้นไปอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะชั้นสอง
ซึ่งเป็นชั้นที่2ของอาคารของเรา บันไดที่เราจะขึ้นในสมัยอดีต เราเรียกบันไดเจ้า หรือบันไดกษัตริย์ ขึ้นได้เฉพาะเชื้อพระวงศ์เท่านั้น
ค่ะ
Yes, I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and
ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้จัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของยาดมนะคะแล้วก็
ยาดมอย่างที่บอก
น้ำยาอุทัย
ค่ะ
แล้วก็ตำรายาโบราณ ซึ่งจะบรรจุลงในกระดาษ
อ๋อ
แล้วก็ใบลานในสมัยก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีน้องๆหนูๆมาเต็มเลยนะคะเขามีกิจกรรมใช่ไหมคะ
คือชมรมผู้สูงอายุของโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
จะเป็นผู้ที่เสียสละเวลาของท่านนะคะ มามอบ ภูมิปัญญาของท่านให้กับเด็กรุ่นใหม่
ภูมิปัญญา
ได้เรียนรู้ในเรื่องของดนตรีไทย โดยไม่คิดมูลค่าค่ะ
When we caught a shooting star, yes, I remember. When we were dancing in the rain in that December, and the
นี่เราไม่ได้มานั่งเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ได้เรียนค่ะน้องมะเหมียวห้องนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้จัดไว้นะคะ
ตอนนี้เรา ค่ะ
เราก็จะเป็นที่สำหรับ บุคคลที่เข้ามาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลของเรา ถ้าประสงค์จะต้องการฟังความรู้ ซึ่งได้เป็นสาระเอาจริงเอาจังหน่อยนะคะ ก็จะเข้าห้องประชุมตรงนี้ เราก็จะมีเภสัชกร แล้วก็น้องๆที่เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์แผนไทยมาเล่ามาพูดแล้วก็แลกเปลี่ยนค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรอภัยภูเบศรกัน
ค่ะ ก็คือมาให้ความรู้
All the laughter we shared.
และห้องนี้คือห้องอะไรคะพี่ตู่
ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของสมุนไพรของเราพร้อมกับว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในสมัยก่อน
อ๋อ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น
นี่คือเรือ
เรือค่ะ เป็นเรือที่ใช้ในการรักษาคนไข้จะเป็นแบบลักษณะหลังคลอดมานอนก็ได้ อบตัว
อ๋อ
รักษาคนไข้ที่เป็นท้องอืดท้องเฟ้อ ตรงนี้ก็เป็นเซตของคุณแม่หลังคลอดเลยเข้ากระโจม อบสมุนไพร
แล้วก็
เดี๋ยวเราไปชมสวนสมุนไพรด้านหลังอาคารหลังนี้ของเรายังมีที่ให้น้องมะเหมี่ยวได้สนุกอีกเยอะเลยค่ะ
โอบพี่ลองคะ ได้ค่ะ
ค่ะ
Wishes we made upon the roof that dawn. Ba, ba, ba.
ตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะไปลงบันไดบ่าวค่ะ
<laughs> หลังจากที่เราได้ขึ้นบันไดกษัตริย์มาแล้วนะคะตอนนี้
เราขึ้น ใช่ค่ะ
จะลองเป็น
เป็นบ่าว
คนรับใช้เป็นบ่าวดูบ้างนะคะทุนหัวของบ่าว
ลองดูกัน ไปกันเถอะค่ะทุนหัวของบ่าว
<laughs>
All the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter.
และตรงนี้ไม่ใช่ในสวนขวัญค่ะตรงนี้ก็คือเป็นสวนสมุนไพรที่บอกใช่ไหมคะพี่ตู่
ค่ะ
ก็คืออยู่ด้านหลังของตึก
ใช่ค่ะก็
อ๋อ
คือมาโรงพยาบาลแล้วเราได้เห็นประวัติศาสตร์ในส่วนของโบราณสถานของตึกแล้ว
จะมีอะไรบ้าง ใช่
เราก็ยังได้มาชื่นชมกับต้นไม้
ใช
สมุน่ไพรของไทยเรา ซึ่งมีหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ทองพันช่างนะคะ
ใช่
พญายอนะคะ
กฤษณา
กฤษณาตะลิงปิงอยู่ด้านหลังนะคะ เหมาะกับผู้ที่ปลูกสมุนไพรจะได้มาศึกษาว่าต้นเนี้ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ค่ะ
สามารถจะสอบถามน้องๆการแพทย์แผนไทยได้ว่า
ค่ะ
จะปลูกอย่างไรจะเก็บตอนไหนค่ะ
อ๋อถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะคือมาที่นี่คุ้มทั้งแบบเขาบอกว่าเป็นการมาเรียนรู้ที่คุ้มค่ามากคือได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ต่างๆได้เห็นตึกที่สวยๆงามๆใช่ไหมคะครบมากๆเลยค่ะพี่ตู่วันนี้ยังไงมะเหมี่ยวต้องขอบคุณพี่ตู่มากๆเลยนะคะขอบคุณอีกทีค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่พาเรานำเที่ยวแล้วก็ได้ความรู้จริงๆและยังไงคุณผู้ชมถ้าชมรายการเราแล้วนะคะสนใจตามมากันให้ได้นะคะที่พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีหาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมตามมาให้ได้แล้วจะเข้าใจว่าเฮ้ยสมุนไพรไทยมันช่วยคุณได้จริงๆแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีกี่ครั้งนะคะมะเหมี่ยวก็จะเจาะจงมาพักที่โรงแรมทวารวดีรีสอร์ทแห่งนี้ละค่ะ เพราะว่าติดใจในบรรยากาศโดยรวม และพื้นที่กว้างขวาง พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะว่าห้องพักที่นี่แหละถูกใจมะเหมี่ยวสุดๆ สวยงาม ทันสมัย และยังแฝงไปด้วยความเป็นไทยในสไตล์ทวารวดีอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นห้องพักของมะเหมี่ยวแล้ว อิจฉากันใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องอิจฉาหรอกค่ะ ท่านผู้ชมเองเนี่ยก็สามารถมาพักผ่อนสบายๆแบบนี้ได้ ที่โรงแรมทวารวดีรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรี ที่จังหวัดนี้เนี่ยยังมีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
When we were dancing in the rain in that December, and the way you smiled at me as I remember.